อักษรนำให้นักเรียนสังเกตคำต่อไปนี้ทีละคู่ นอน หนอน พยัญชนะต้น นอหนู สระอ ตัวสะกดนอหนู สะกดว่า นอ อนอ อ่านว่า นอน พยัญชนะต้น หอนอ สระอ ตัวสะกดนอหนู สะกดว่า หอ นอ อ นอ อ่านว่า หนอน ต่อมานะครับ นม ขนม พยัญชนะต้น นอหนู สระโอ ตัวสะกดมอม้า สะกดว่า นอโอมอ อ่านว่า นม พยัญชนะต้น ขอนอ สระโอ ตัวสะกดมอม้า สะกดว่า ขอนอโอมอ อ่านว่า ขนม จากการสังเกตพบว่า 1. คำแต่ละคู่มีพยัญชนะต้นไม่เหมือนกัน คือคำที่ 1 มีพยัญชนะต้น 1 ตัว คำที่ 2 มีพยัญชนะต้น 2 ตัว 2. คำว่าหนอนมีหอหีบนำพยัญชนะต้นตัวที่ 2 3. คำว่าขนม ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวที่ 1 ผสมเสียงอะ จึงอ่านว่าขะ และออกเสียงพยัญชนะต้นตัวที่ 2 มีหอหีบนำ จึงอ่านว่าหนม
ความรู้เรื่องอักษรนำ คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว และออกเสียงเหมือนมีหอนำ เรียกว่า อักษรนำ คำที่มีอักษรนำออกเสียงเป็น3แบบดังนี้ 1. คำที่มีอ นำยอ มี4คำ ได้แก่ อย่า อยู่ อย่าง อยาก 2. คำที่มีหอนำ เช่น ย่า หนู หมา 3. คำที่ออกเสียงสองพยางค์ โดยพยางค์แรก ออกเสียงอะ กึ่งเสียง และพยางค์หลังจะออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยางค์หน้า เหมือนมีหอนำ เช่น ขยะ สระ ฉลาด ถนน ผวา ฝรั่ง ตลาด จรวด องุ่น นะครับ
ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำที่มีอักษรนำ คำ หมอ สะกดว่า หอ มอ อ่านว่า หมอ 1สะกดว่า หอ นอ อึ งอ หนึ่ง ไม้เอก อ่านว่า หนึ่ง ขนุน สะกดว่า ขอ นอ อุ นอ อ่านว่า ขนุน สมุด สะกดว่า สอ มอ อุ ดอ อ่านว่า สมุด จมูก สะกดว่า จอ มอ อู กอ อ่านว่า จมูกนะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน
หนี เหงื่อ หลาน หญิง หนุ่ม ผู้ใหญ่ หน้ากาก หยดน้ำ หวังดี หนุนหมอน ขยะ ขยัน ขนาด ตลก ตลอด เสมอ สลับ สลึง ฝรั่ง องุ่น เฉลียวฉลาด สม่ำเสมอ
หลังจากที่เด็กๆไปชมคลิปอักษรนำกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปทำแบบฝึกหัดหน้า 194 ต่อกันเลย เราไปดูข้อ 2 เลยนะคะเด็กๆ ให้นักเรียนระบายสีคำที่มีอักษรนำ มีคำมาให้เราเยอะแยะเลยนะคะเด็กๆ เราไปอ่านกันก่อนนะคะ ซ้าย ขวา ให้ พราว ปลื้ม โหน ขวา หิว ผลัก ห่วง หนาม สลบ ขยำ หัด เปรี้ยว หรือ เหลือง หาง เปล่า เวลา เกลี้ยง หาด กล่อม คลอง แห้ว กลัว สวน เยอะมาก แต่เราต้องเลือกคำที่เป็นอักษรนำนะคะ อักษรนำจะมี3แบบ ก็คือ 1 อนำยอ อนำยอ ก็คือออ่างนำยอยักษ์ ซึ่งมีเพียง4คำ คืออย่าอยู่อย่างอยาก และแบบที่2คือหอนำ หอหีบจะอยู่ด้านหน้า แต่คำนั้นจะต้องเป็นคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะ แบบที่3ก็คือคำที่ออกเสียง2พยางค์ โดยพยางค์แรกจะออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะ และพยางค์หลังจะออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยางค์หน้า อย่างเช่นคำว่า สละ ขยะ ถนน เป็นต้นนะคะทีนี้เราไปดูกันค่ะ มันจะมีคำว่าอะไรที่เราจะต้องระบายสี เด็กๆเจอไหมคะ ให้เด็กๆสังเกตคำที่มีหอหีบอยู่ข้างหน้า แล้วจะต้องเป็นคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวด้วย เจอหรือยังเอ่ย เจอแล้วใช่ไหมคะคำว่า หนามค่ะ หอ นอ อามอ หนาม ต่อไปค่ะ เห็นไหมคะสังเกตเลยค่ะเด็กๆ คำต่อไป หรือ หอรออือ หรือ ต่อไปค่ะ ใกล้ๆกันเลย เหลือง หอรอเอืองอ เหลือง ตอนนี้เราได้3คำแล้ว ต่อไป ดูอีกนะคะว่าจะเป็นคำไหนคำว่า สลบค่ะ สลบนะคะ สออะสะหอลอโอบอลบ สลบนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งคำ คุณครูเจอแล้ว ขยำ ขออะขะหอยออำหยำ อ่านว่าขยำ ไม่มีแล้วค่ะ เราจะมีเพียงแค่5คำเท่านั้นที่เป็นอักษรนำ เด็กๆระบายสีให้เรียบร้อยให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆระบายสีแล้ว เด็กๆสังเกตสิว่าเป็นรูปอะไรช่วยตอบให้คุณครูด้วยค่ะ รูปอะไรเอ่ย สุนัขใช่ไหมคะ เยี่ยมมากเลยเด็กๆ ระบายสีให้สวยงามนะคะ จากนั้นเด็กๆเขียนชื่อ นามสกุล เลขที่ให้เรียบร้อยแล้วก็ไปส่งในอัลบั้มได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ